สวัสดีค่ะ 95,000 บาทค่ะทุกท่าน รถเก๋งคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry ค่ะ เป็นรถยนต์ปี 03 ตัว Q ตัว Top สุดนะคะ ติดแก๊ส LPG ค่ะทุกท่าน รถเจ้าของเดิมใช้งานอยู่ทุกวันนะคะ แอร์เย็นค่ะ ขายตามสภาพนะคะทุกท่าน เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ ภายในนี่กว้างขวางค่ะทุกท่าน รถทรงสวยดูแพงนะคะ เจ้าของบอกขายแค่ 95,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะซื้อไปใช้เอง หรือจะซื้อไปปั้นต่อทำกำไรนะคะ ก็สามารถดูรถทดลองขับได้ค่ะ ที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีนะคะ แถวๆนั้นเนาะ เป็นเขตติดต่อกันนะคะ ก็อยู่ในละแวกนั้นก็สามารถโทรนัดพิกัดกันได้เลยนะคะทุกท่าน ช่วงล่างตามอายุนะคะ เกียร์เริ่มออกตัวช้านะคะ ตอนเครื่องเย็นค่ะ เกียร์เริ่มนะคะทุกท่าน แต่ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ ภาษีพรบปี 63 ค่ะ ผู้ขายบอกขายตามสภาพนี้เลยนะคะ Toyota Camry เกียร์ออโต้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เป็นตัว Top ในรุ่นนะคะทุกท่าน ติดแก๊ส LPG เลขไมล์ 300,000 กว่าโลนะคะ นี่เป็นภายในนะคะ สวยหรู ออปชั่นการใช้งานนี่ครบครันทันสมัยค่ะทุกท่าน ก็ไปเก็บงานกันหน่อยนะคะ ก็ไปทำกำไรกันได้นะคะ ไปต่อกันได้ค่ะคันนี้ สนใจไปดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ติดต่อโทรนัดกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้านะคะ หากท่านถูกใจจริงๆ ขอแนะนำให้ไปดูด้วยตนเอง ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ